นี่คือ รูปภาพของธรรมชาติ อันนี้ก็เหมือนตัวแมวนะครับผมแมว ติดโขดหิน อันนี้ก็เหมือนคนนะครับกำลังนั่งอยู่ ธรรมชาติมากครับ เหมือนคนนะครับเล็กๆธรรมชาติแต่งเติม ศิลปะ บนโขดหินสวยงาม อันนั้นก็ เหมือนไอ้อะไรอะ สัตว์อะไรตัวใหญ่ๆ คานอยู่ นี่ก็เป็นแผ่นขาวๆ เป็นหินศิลาแลงนะครับผมก็มีรูปอะไร เล็กๆอยู่ตรงนั้น สวยงามครับ ศิลปะ บนโขดหิน สร้างสรรค์โดยธรรมชาติ ธรรมชาติจริงๆครับ ความจริงนี่ เยอะเลย อันนี้เหมือนคนเหมือนคนมากเลยนะ อันนี้ก็ ถ้าไม่นกก็อะไรสักอย่าง แต่แมวไม่น่าใช่น่าจะเป็นนก สวยงาม ถัดมานี่ก็เล็กๆนะครับ อันนี้ก็น่าจะ เป็นอะไรเป็นแมว หัวตรงนี้ขาขาหาง ธรรมชาติครับ ตามจินตนาการของเรา <laughs> เราจะจินตนาการให้เป็นอะไร สวยงาม สวยๆครับ อันนี้ธรรมชาติสร้างนะครับไม่คนไม่ได้ทำ สวยงาม นะครับ อันนี้ก็เหมือนอะไร หัวของสัตว์อะไรสักอย่างใหญ่ๆ ฮะนี่ปากนี่หัวจมูกอะไรนะ มีอะไร เขายาวๆหรือเปล่า แปลกๆนะครับผม ถ่ายเพื่อนๆได้ชมเนี่ยอันนี้ก็อะไร โผล่หัวออกมา เป็นสุนัขป่ะนี่แหลมๆนี่ตานะครับผมนี่หัว นี่ขาหน้าโผล่มาจากโน้น หรือเป็นนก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  น่าเป็นนกอินทรีมากกว่า ตรงนี้หัวนี่ตานี่ปากนะอันนี้ก็ปีกนะครับปีกเออปีกนกอินทรี ประมาณนั้นให้ใหญ่ๆไปโน่น น่าเป็นสัญลักษณ์นกอินทรีมากกว่า อินทรีตัวใหญ่สู้กับไอ้ตัวนี้ ตัวนี้อะไร หรือว่าจะเป็นแรด สัตว์โบราณ สู้กันกับนกอินทรี นั่นคือนกอินทรีนะครับ ตามจินตนาการของเราให้ชมกัน สวยๆแปลกๆมาดูทางนี้ สัตว์ตัวใหญ่ๆ ไม่รู้สัตว์เลย พาชมธรรมชาติครับ ตามโขดหิน ที่จะเป็นลายสวยๆเป็นรูปสัตว์อะไรต่างๆ สัตว์อะไรต่างๆเล็กๆ อันนี้ก็หนูนะครับเนี่ยหัวแล้วครับหัวตรงนี้ นี่ขาหลังขาหน้า หางมันงอมาตรงนี้ ตรงนี้ก็ตานะ ของแปลกๆเยอะ ชมกันเป็นแบบธรรมชาติ สวยงาม หลายอย่างครับสัตว์หลายอย่าง สวยงามมากเลย โอเคครับผมให้ชมธรรมชาติ สร้างสรรค์บนโขดหินใหญ่ๆแค่นี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ